สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำแต้มใหม่ในตำรากลยุทธ์สุดยอดเซียนสี่ ที่ ได้คิดค้นขึ้นนะฮะ จากประสบการณ์การเล่นหมากรุกไทยตลอดระยะเวลาเกือบ ยี่สิบ ปีของผมนะครับ สำหรับกลยุทธ์สุดยอดเซียนสี่เล่มนี้นะครับ เป็นตำราที่ผมชอบมากที่สุดในขบวนหนังสือทุกเล่มนะครับ เพราะว่ามีแต้มการแปรขบวนแบบแปลกๆแหวกแนว รูปหมากใหม่ๆ หลายๆรูปแบบบรรจุอยู่ในเล่มนี้นะครับ ในส่วนของ แต้มที่จะนำเสนอในวันนี้มันจะอยู่ที่หน้า สองร้อยเจ็ด นะครับ เป็นการแปรขบวนแนวทางใหม่ที่น่าศึกษาครับ เราลองมาดูกันนะครับ ตอนนี้รูปเกมเนี่ยจะเป็นไม้โยงขวาโคนผูกเม็ดนะครับ สู้กับไม้โยงขวาโคนผูกเม็ด ในจังหวะต่อไปฝ่ายขาว ไม่เลือกการแปรขบวนโดยใช้โคนก้าวร้าวหรือว่า เบี้ยบ่อพางหรือว่าจะเป็นแต้มเรือนกกระจิบ หรือว่าเบี้ยคู่ริมนะครับ แต่เลือกเดินเรือจาก กอไก่หนึ่งมาที่คอควายหนึ่งแต้มนี้เป็นแต้มตั้งรับนะครับ คล้ายๆกับว่ารอจังหวะ รอดูเชิงว่า คู่ต่อสู้จะทำ อะไรนะครับ แนวคิดการเดินเรือคอควายหนึ่งเนี่ยฮะมันเพื่อสร้าง ให้เรือออกมาพร้อมใช้งานนะครับ แล้วก็ป้องกันเบี้ยที่คอควายสามที่เป็นจุดอ่อนนะครับ ก่อนที่จะทำการบุกโจมตีนะครับ ในส่วนของ การแปรขบวนของฝั่งดำที่เขานิยมเล่นกันมากก็คือโคนก้าวร้าวนะครับ เราลองมาดูแต้มนี้นะครับ ก็เดินโคนก้าวร้าวมาก็ทำท่าจะเอาเบี้ยตัวนี้ฮะแทงไล่ม้า ให้ม้าขาวเนี่ยเสียตำแหน่งในการควบคุมรูปหมากนะครับ จังหวะนี้มีแต้มที่น่าสนใจก็คือว่าปกติเนี่ยเราจะใช้วิธีการเดินเบี้ยไล่นะครับ เดินเบี้ยไล่ปังเขากลับนะครับ เราก็ไปเบี้ยริมนะครับ ก็รูปเกมนี้ก็เห็นได้บ่อยในเกมการแข่งขันหลักๆนะครับ แต่จังหวะนี้เราอาจจะมีแต้มแบบที่มันเออ พิสดารกว่านั้นคือว่า หาแนวทางไหนมาเล่นครับเพื่อไม่ให้ ซ้ำซากจำเจอยู่กับสิ่งเดิมๆนะครับ ผมก็เลยคิดค้นแต้มนี้ขึ้นมานะครับ แต้มนี้น่าสนใจนะครับ คือกินเข้าไปครับ คู่ต่อสู้ก็กินนะครับ เราก็กินตัวนี้อีกทีนะครับเขาก็กินตอบนะครับ แล้วก็เดินเบี้ยคอควาย ปังขึ้นไปนะครับ ฝ่ายขาวเดินเบี้ยแต้มนี้เพื่อทำลายลูกเบี้ยดำตัวนี้ออกนะจะทำทางโคนแล้วก็ทางม้าวิ่งขึ้นไปนะครับ ในส่วนของฝั่งดำจังหวะนี้เนี่ย ส่วนใหญ่เลยครับจะจะแทงไล่เม็ดนะครับ เพราะว่าได้เบี้ยค้ำสูง ฝั่งขาวเลือกใช้เม็ดกินเลย เป็นแต้มน่าสนใจนะครับคือรูปรูปเกมในจังหวะต่อๆไปเนี่ยมันจะชุลมุนนะครับ ก็คือสามารถเล่นกันได้โดยที่แบบว่า ไม่ได้มีฝั่งหนึ่งฝั่งใดเสียเสียเปรียบอย่างชัดเจนคือเล่นกันได้ ก็สู้ที่ความคิดเห็นกลางกระดานนะครับ พอกินจังหวะนี้แล้วก็เอาม้าหย่อนลงไปครับ ไปโจมตีเบี้ยดำตัวนี้ ชิงจังหวะเดินก่อนทีหนึ่งนะครับ จังหวะนี้ฝั่งฝั่งดำก็ต้องใช้เรือมาผูกนะ เพราะว่าถ้าเกิดจะไปแทงอะไรก็ไม่ได้นะครับเขาเอาม้าตีเปี้ยงเข้าไป เดี๋ยวจะเสียโคนฟรีได้นะครับ ส่วนใหญ่นะครับจะเป็นเรือมาผูกนะครับ ฝั่งขาว เดินเบี้ยไล่เลยครับเป็นแต้มน่าสนใจนะฮะเกิดเหตุการณ์ชุลมุนนะครับ ก็ยังไม่ชัดเจนว่าใครเป็นต่อเป็นรอง มันต้องอยู่ที่การเดินของแต่ละบุคคลด้วยครับ ฝั่งดำก็อาจจะแทงสวนเข้ามานะครับทีนี้จะเกิดเหตุการณ์ชุลมุน กินเข้ามานะฮะกินเข้ามา ไอ้ทางนี้เราก็ใช้เบี้ยกินเข้าไปหน้าขุนนะครับ ฝั่งดำก็กินม้าลุกปังเข้ามานะครับ แล้วก็ใช้โคนกิน ฝั่งดำก็กินเบี้ยนะครับ ฝั่งขาวชิงจังหวะออกเบี้ยคู่ ตำแหน่งนี้เป็นรูปเกมชุลมุน <laughs> คือ มันยังไม่สามารถระบุได้ว่าใครเป็นต่อเป็นรองชัดเจนครับผมคือว่าผมหาแนวทางการแปลขบวนรูปแบบใหม่มาให้ดูนะครับว่า หมากรุกไทยเนี่ยมันมีการเล่นได้หลากหลายรูปแบบซึ่งไม่ไม่ยึดติดแล้วก็จำเจอยู่อยู่ที่ รูปเกมเก่าๆนะครับผมก็พยายามจะค้นคว้าหา อะไรใหม่ๆมาให้ดูนะครับ รูปเกมยังชุลมุนนะครับ ในส่วนของการเดินจังหวะต่อไปก็อยู่ที่การบิดบิดหมาก ปรับตำแหน่งตัวกันนะครับ ถ้าทรงนี้ถ้าเกิดว่าใครเดินแบบว่า ไม่พลาดหรืออะไรเนี่ยผมคิดว่าโอกาสที่จะเสมอกันก็จะมีสูงนะครับ มันก็อยู่ที่การหมุนตัวความเห็น ช่วงกลางกระดานเป็นหลักด้วยนะครับ สำหรับตำรากลยุทธ์สุดยอดเซียนสี่ ที่ผมได้สร้างขึ้นมาตัวนี้นะครับ ก็เป็น มีแรงบันดาลใจมาจาก การคิดค้น แนวทางการเล่นหมากรุกไทยการแปรขบวนแบบใหม่ๆ ซึ่งในเล่มนี้เนี่ยจะมีรูปแบบการแปรขบวนพิสดารแบบใหม่ๆเนี่ยอยู่ยี่สิบรูปแบบได้นะครับ ก็ลองไปศึกษาในตำราดูนะครับว่าจะมีแต้มไหนที่ชื่นชอบกันบ้างนะครับ ครับก็ขอขอบคุณ ทุกท่านครับที่ ติดตามและสนับสนุนนกกระจิบมาโดยตลอดนะครับขอบพระคุณครับ